ตำนานเรื่องเนียงด็อฮ ทมหรือพระนางนมใหญ่เป็นตำนานที่แพร่หลายอยู่ในจังหวัดสุรินทร์มีนิทานเกี่ยวกับนางนมใหญ่อยู่สองเรื่องคือเรื่องเกี่ยวกับเมืองภูมิโปนกับเรื่องเกี่ยวกับเมืองสุรพินทนิคมน่าเสียดายที่ผู้คนผ่านไปผ่านมาทางสุรินทร์โดยไม่รู้ว่าที่อำเภอสังขะมีโบราณสถานปราสาทวัฒนธรรมเจนละที่เก่าแก่ที่สุดในดินแดนไทยตั้งอยู่นั่นคือปราสาทภูมิโปนซึ่งเป็นปราสาทขอมที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ในบ้านภูมิโปนตำบลดมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ปราสาทภูมิโปนประกอบด้วยโบราณสถานสี่หลังคือปราสาทก่ออิฐ3หลังและศิลาแลง1หลังปราสาทก่ออิฐหลังใหญ่นับเป็นปราสาทที่สำคัญที่สุดมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมไม้ย่อมุมเหลือเพียงฐานกรอบประตูทางเข้าและผนังบางส่วนทับหลังและเสาประดับกรอบประตูทำด้วยหินทรายสลักลวดลายลักษณะเทียบได้กับศิลปะขอมสมโบไพรกุกสมัยรัชกาลอีสานวรมันประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 พระเจ้าอีสานวรมันเป็นราชโอรสของมเหนทรวรมันหรือเจ้าจิตเสนทรงสร้างราชธานีชื่ออีสานปุระคือกลุ่มปราสาทสมโบไพรกุกในเขตเมืองกำปงธมในปัจจุบันปราสาทภูมิโปนจึงเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญมากภูมิหมายถึงหมู่บ้านโปนมีความหมายว่าหลบซ่อนหรือมะกอกชื่อหมู่บ้านหลบซ่อนเป็นที่มาของตำนานเนียงด็อฮ ทมเขาเล่ากันต่อๆมาว่ากษัตริย์ขอมองค์หนึ่งสร้างเมืองลับไว้กลางป่าใหญ่ชื่อว่าปราสาทภูมิโปนต่อมาเมื่อเมืองหลวงมีข้าศึกมาประชิดเมืองกษัตริย์ขอมจึงทรงพระราชธิดานามว่าพระนางศรีจันทร์ซึ่งคนทั่วไปเรียกพระนางว่าเนียงด็อฮ ทมแปลว่านางนมใหญ่ไปหลบซ่อนลี้ที่ภูมิโปนยังมีเจ้าเมืองอีกเมืองหนึ่งจะจัดงานเลี้ยงใหญ่จึงส่งพรานป่า7คนและช้าง1เชือกออกล่าจับสัตว์พรานป่ารอนแรมจนมาตั้งห้างล่าสัตว์อยู่ที่ตระเบียงปะเรียนแปลว่าหนองน้ำของนายพรานอยู่ทางทิศใต้ของบ้านตาพรมในปัจจุบันกลุ่มพราน3ใน7คนบังเอิญไปพบปราสาทภูมิโปนแล้วได้ยินกิตติศัพท์ความงามของพระนางศรีจันทร์เข้าพรานทั้ง7จึงได้ไปแอบดูพระนางศรีจันทร์สรงน้ำเห็นว่านางมีความงามสมคำร่ำลือจริงจึงรีบเดินทางกลับเพื่อไปรายงานพระราชาพระราชาก็จะเตรียมกองทัพเพื่อไปรับนางมาเป็นชายาฝ่ายพระนางศรีจันทร์หลังจากวันที่ไปสรงน้ำก็เกิดลางสังหรณ์กระสับกระส่ายว่ามีคนมาพบที่ซ่อนของนางแล้วเมื่อบรรทมก็ฝันว่าได้ทำกระทงเสี่ยงทายใส่เส้นผม7เส้นอันมีกลิ่นหอมและเขียนสารใจความว่า ใครเก็บกระทงของนางได้นางจะยอมเป็นคู่ครองในกระทงยังให้ช่างเขียนรูปของนางใส่ลงไปด้วยเมื่อตื่นขึ้นมานางจึงได้จัดการทำตามความฝันด้วยการที่นางเอาผมใส่ในผอบเครื่องหอมผมของนางจึงหอมนางจึงได้ชื่อว่าเนียงช็อกกระโอบหรือนางผมหอมอีกชื่อหนึ่งและนำกระทงไปลอยณศาลลำเจียกหน้าปราสาทกระทงของนางได้ลอยไปยังอีกเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองโฮนมานและราชโอรสของเมืองนี้ได้เก็บกระทงของนางได้ทันทีที่เจ้าชายเปิดผอบก็หลงรักนางทันทีเจ้าชายโฮนมานนั้นขี้เหร่แต่มีฤทธานุภาพมากในเรื่องเวทมนต์คาถาและได้ชื่อว่ารักษาคำสัตย์เป็นที่ตั้งพระองค์จึงไปสู่ขอนางตามประเพณีเพราะเป็นผู้เก็บผอบได้แต่เหตุการณ์กลับตาลปัตรเมื่อพระนางศรีจันทร์ได้เห็นรูปร่างของเจ้าชายโฮนมานนางก็ร้องไห้เจ้าชายโฮนมานทรงเข้าพระทัยดีเพราะรู้ตัวว่าตัวเองมีรูปร่างอัปลักษณ์แต่ด้วยความรักที่พระองค์มีต่อพระนางศรีจันทร์พระองค์จึงไม่บังคับที่จะเอาตัวนางมาเป็นชายากลับช่วยพระนางขุดสระสร้างกำแพงเมืองและสร้างกลองชัยเอาไว้เพื่อให้พระนางตียามมีเหตุเดือดร้อนต้องการให้พระองค์ช่วยเหลือพระองค์จะมาช่วยเหลือนางโดยทันทีโดยห้ามตีด้วยเหตุไม่จำเป็นเป็นอันขาดกล่าวถึงชายหนุ่มอีกคนหนึ่งที่มาหลงรักพระนางศรีจันทร์นั่นคือบุญจันทร์นายทหารคนสนิทที่พระราชบิดาของพระนางศรีจันทร์ไว้วางพระราชหฤทัยให้รับใช้ใกล้ชิดพระนางศรีจันทร์ด้วยความใกล้ชิดทำให้บุญจันทร์หลงรักพระนางศรีจันทร์แต่พระนางศรีจันทร์ก็ไม่ได้มีใจตอบกับบุญจันทร์ยังคงคิดกับบุญจันทร์แค่เพื่อนสนิทเท่านั้นวันหนึ่งบุญจันทร์ได้เห็นกลองชัยที่เจ้าชายโฮนมานให้พระนางไว้ก็นึกอยากจะตีจึงไปร่ำร้องกับพระนางทุกเช้าเย็นอยากจะขอลองตีกลองพระนางทนไม่ไหวพูดประชดทำนองว่าถ้าอยากตีก็ตีไปเพราะคงจะไม่ได้พบกันอีกแล้วบุญจันทร์หน้ามืดตามัวด้วยคิดว่านางมีใจให้เจ้าชายโฮนมานจึงไปตีกลองเจ้าชายโฮนมานและไพร่พลก็ปรากฏตัวขึ้นทันทีเพราะนึกว่าพระนางศรีจันทร์มีเหตุร้ายพระนางศรีจันทร์เสียใจมากเมื่อต้องบอกถึงเหตุผลที่ตีกลองให้เจ้าชายทราบเจ้าชายโฮนมานตำหนิพระนางและเป็นอันสิ้นสุดสัญญาที่ให้ไว้กับพระนางทันทีพระองค์จะไม่มาช่วยเหลือพระนางอีกแล้วแม้จะตีกลองเท่าไหร่ก็ตามกล่าวฝ่ายพระราชาที่ส่งพรานป่า7 คนมาล่าสัตว์แล้วมาพบพระนางในตอนแรกนั้นก็ส่งทัพมาล้อมเมืองภูมิโปนไว้พระนางจึงหนีเข้าไปหลบภัยในปราสาทและคิดที่จะยอมตายเสียดีกว่าเพราะคนที่มาหลงรักพระนางแต่ละคนนั้นคนหนึ่งแม้จะเพียบพร้อมก็มีความอัปลักษณ์คนหนึ่งก็มีความต่างศักดิ์ด้านชนชั้นจนไม่อาจจะรักกันได้ และยังมีข้าศึกมาประชิดเมืองหมายจะเอาพระนางไปเป็นชายาอีกพระนางจึงพยายามหลบไปด้านที่มีการยิงปืนใหญ่ตั้งใจจะโดนกระสุนให้ตายแต่พระนางก็กลับไม่ตายแต่ได้รับบาดเจ็บแขนซ้ายหักและมีแผลเหนือราวนมด้านซ้ายเล็กน้อยด้วยเหตุนี้ชาวบ้านดมภูมิโปนจะสังเกตเด็กผู้หญิงคนใดมีลักษณะแขนด้านซ้ายเหมือนเคยหักและมีแผลเป็นเหนือราวนมด้านซ้ายจะสันนิษฐานว่าพระนางด็อกทมกลับชาติมาเกิดเมื่อพระราชาตีเข้าเมืองได้จึงรีบรักษานางไม่ช้าพระนางก็หายพระราชาจึงเตรียมยกทัพกลับและจะนำพระนางกลับเมืองด้วยพระนางจึงขออนุญาตพระราชาเป็นครั้งสุดท้ายขอไปอาบน้ำที่สระลำเจียกและปลูกต้นลำเจียกไว้กอหนึ่งพร้อมกับอธิษฐานว่าถ้าพระนางยังไม่กลับมาที่นี่ขอให้ต้นลำเจียกอย่าได้ออกดอกอีกเลยหลังจากนั้นพระนางก็ถูกนำสู่นครทางทิศตะวันตกไปทางบ้านศรีจรุกพักทัพและฆ่าหมูกินที่นั่นศรีจรุกแปลว่ากินหมูทับหลังตามไปทันที่บ้านทับทันซึ่งกลายเป็นชื่อบ้านในปัจจุบันและเดินทางต่อมายังบ้านลำดวนพักนอนที่นั่นมีการเลี้ยงฉลองรำไปล้มไปรำล้มในภาษาเขมรคือเรือมดุลซึ่งเป็นชื่อของอำเภอลำดวนในปัจจุบันพระนางศรีจันทร์ไม่ได้กลับไปที่ภูมิโปนอีกต้นลำเจียกในสระจึงไม่เคยมีดอกเลยตราบจนทุกวันนี้